พัดลมดูดอากาศหน้า 12 นิ้ว สามารถเอาไปติดไว้ดูดอากาศห้องน้ำดูดอากาศห้องนอน ดูดอากาศห้องครัวได้ นี่ครับ เขามีตัวลิ้นเปิดตรงเนี้ยมันจะเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อเราทำงาน สามารถเสียบไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เสียบไฟบ้าน 220 โวลต์ เปิดสวิตช์ เห็นไหมครับ มันจะดูดอากาศจากฝั่งนี้ไปออกฝั่งนู้น แล้วก็ลิ้นตรงนี้มันก็จะเปิดขึ้น ไม่ต้องกลัวแมลงเข้านะครับ แล้วเวลาที่เราปิดใช้งาน มันก็จะปิดสนิทกลึบนกไม่เข้า หนูไม่เข้า ปิดสนิทแน่นอนครับ แล้วเสียงเบาดูดได้แรงด้วยนะทุกคน ใบพัดขนาดใหญ่เสียงเบาดูดแรงนะครับ สามารถเอาไปติดตรงหน้าต่างได้ มีที่ให้เจาะที่ห้อย เจาะตรงนี้ก็ได้ล็อกได้หมดนะครับ เราสามารถแกะไอ้ตัวขาวๆนี่ออก แล้วก็ยิงสกรูติดได้เลย ใครที่กำลังตามหาพัดลมดูดอากาศอยู่ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ราคาไม่แพงด้วย